เรียกว่าก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศตั้งครรภ์ลูกคนที่2เป็นที่เรียบร้อยสำหรับยูทูบเบอร์สาวปุ้มปุ้ย พรรณทิพาภรรยาของนักร้องหนุ่มกวินนั่นเองค่ะต่อมาก็ได้ออกมาเฉลยเพศโดยได้ผู้หญิงท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายล่าสุดเฮลั่นเมื่อสาวปุ้มปุ้ยได้คลอดลูกสาวออกมาลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยโดยโพสต์คลิปสุดอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวต้องบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปรวมความน่ารักและอบอุ่นโดยมีน้องไซอันบูต้อนรับน้องสาวอย่างดีดูแลอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวค่ะ
ช้าก่อนช็อปสินค้ารับส่วนลด 30%สูงสุดถึง 2,000 บาท กับ YouTube Shopping X Shopee เพียงแค่ช็อปผ่าน YouTube Products Tab ที่ขึ้นอยู่ซ้ายล่างของทุกคน 1 คน 1 สิทธิ์ต่อวัน แต่ช็อปได้ทุกวันตลอดแคมเปญ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 68 เท่านั้น